สวัสดีค่ะ กินข้าวก่อน วันนี้มีกันสามคนพ่อใหญ่ไปดื่มกับกาแฟกับเพื่อน กะเพราหมูสับกับผัดคะน้าหมูไข่ดาว เด็กน้อย พรุ่งนี้ก็วัน holiday สุดท้ายแล้ว ไปโรงเรียน
แม่มักกินขนมแบบไหน
ขนมสังขยา ข้าวเหนียวสังขยานะ
อ๋อ
เออขนมเป็นแบบ น่าจะเป็นขนมปังสอดไส้เค้กที่หมอแม่มาไหม
แล้วก็ลูกขนมสอดไส้อะไร
อืม
ลอดช่อง หลายอย่างเลยขนมไทยมา เรื่องสบู่เนี่ยสั่งหัวเชื้อสบู่มาอยู่ด้วยจ้ะบัดทีนี้ถ้าว่ารอบนี้มาเนี่ยก็จะทำขายและทำจำหน่ายแล้วเนาะ ก้อนละ30 บาทแม่พี่น้องบ่รวมส่งเด้4 ก้อน 100 พ่อใหญ่สั่งหัวเชื้อไปเมื่อเช้านี่มัน ทีนี้เน็ตมารอบนี้เน็ตก็จะทำแล้วก็จะ จำหน่าย ในช่วง โปรโมท ก้อนละ30 บาท 4 ก้อน100ไม่รวมส่งเลยจ้ะ ก็มีค่า จัดส่งอยู่ ซิมบ้านมา พ่อไม่อยู่นอนยืดนอนยาวก็เหมือนกับโอ้ย เงียบหูคักจัง ยืดเต็มผนังเลยนะนี่เบิ่งดู
ไม่เอาเองก่อนนะ
เนี่ย
อุ้ยขอโทษครับ
แซ่บแล้วแต่เราบอกให้อยู่
แม่ผัดกะเพราอร่อยมาก
มันด่าเลยล่ะ
ไม่เหมือนทานเลย
มันก็แซ่บไปแบบนี้ สูตรไผสูตรมันนะ
น้องฝนไม่เกี่ยงหรอกมีคนตามไม่กินนะ
ของเรามันก็ว่าไปอีกแบบหนึ่งของเรามันก็แซ่บไปแบบ หนึ่ง
ขอยกของเลย
เฮ็ดบ่เป็น
นั่น
เฮ็ดเป็นแต่ลาบหมู
คิดแต่ว่าสิกินแต่ลาบหมูกับทอดไข่แค่นั้นบ่
กินเบิดชีวิต
แกงจืดน้องยังเฮ็ดเป็นเลย
ต้มยำไง
กุ้งบ่สุกเทื่อ
กินเยอะๆเก็บแรงไปรอบสองนะ
แม่น
เอ้ยลืมเลย ว่ามันบ่แซ่บ
ถ้าโชคเห็นซ้อมอยู่ที่เดียวหั่นล่ะ
อาทิตย์เดียว
บ่เห็นซ้อมอีก
เมื่อวานว่าจะซ่อมแต่ว่า
เอามานั้นมาก่อน
เมื่อวานไม่ได้ซ้อมหมูมาเล่นน้ำ หมูบ่หมูทั้งหลายดอกหมูในหมู่บ้านนี่แหละพี่น้อง ลูกของ ใครไม่ได้เมียเพื่อนพ่อใหญ่อ้วนแนทนี่แหละ
เราได้ยินเดี๋ยวเราก็แลนมาจากคาเฟ่ดอกเอ้ยอันร้านกาแฟ
มาเล่น บอลกับพี่เมื่อวานลืมซ้อมฮอตเทเวนโด เบิ่งโลดลูก
ต้องเป็นบาสเกตบอล
เมียเพื่อนพ่อใหญ่ว่าพี่เขาจะเล่นด้วยไหมล่ะพี่เขาเป็นสาวหมดแล้วเจ้าของยังเป็นว้ายเห็นแต่ไปก่อนน้องแม่ลุยลุยลุยไปยืนรอน้องอยู่ หัวแต่
บ่แม่นหุ่นได้ไอ้บ่แม่นได้ท่าเด็กหุ่นนี่แหละ
นั่นเลยบอกเบิ่งเอาโลด มันน้องหรือมันพี่แล้วนี่ได้ไปก่อนค่ะอ๋อคือจังสั้น อันฝั่งเนี้ยพี่ก็จะเล่นด้วยไหมล่ะพี่ก็เป็นสาวแล้วเห็นแต่พี่เล่นไปก่อนน้องไปทาอยู่หน้าประตูบ้านผม น้อยว่าท่านมาอยู่ คิดเบิ่งแล้วมัน
เอามันใจจนหมาไอ้นี่น้อยไหล
พี่เขาโตแล้ว ยืนหนาวตู
มันกระโดดโลดเต้นอยู่ว่าหั่น
อันน้องยังอายอยู่อันพี่ผู้นะถอดเกิบไปยืนเตรียมท่าเล่นเหรอ เบิ่งโลด มาแม่มาแม่อยู่เอิ้นน้อง
ไอ้ท่าอย่าเอิ้นผมไม่ได้เอิ้นเด้
บอกโอ้เบิ่งเอาโลด ว่าเป็นสาวบ่หันพี่ เดี๋ยวว่าได้บอกว่าเล่นบ่หัน แม่กับพ่อบอกไปซ้อมเทควันโดสิเอ้ยกว่าจะก้าวแต่ละข้างขา พอน้องบอกว่ามาเล่นบอลน้ำกันนี่เล่นก่อนน้อง
มีใครเอาน้ำเลยไหม
เอาอยู่
เอาบะ
อาบิงซู ต่อต่อ
เอาอย่าง เอาน้ำบ่
เอาโลดเถอะมันจะติดข้อฟังเลย
อืม
แต่ให้บอก
เอาน้ำหยังน้ำหยังดูหัน
ไอ้บอกนะมันจะไปพูดเลย
ไอ้บอกว่าอืมอืมอืมอยู่
รอให้แม่ก่อนเป็นยัง
<laughs> เขาตีคอกันพอดี
เมื่อได้ถ่ายพี่ตอบอยู่หัน
ไอ้เลยล่ะ บ่ขี้ทีล่ะ
โอ้โอ้โอ้
แม่เขากินหน่อยให้มันเนี่ย
มันจ่ายไปละ เขาก็กินตามปกติของเขาล่ะ
ว่าไม่ได้ให้กินเยอะก็มัวเลย
บอกแห้งมากเด้อ
ค่ะ
นะ
อันนี้เคินแก้วพอ
เป็นยังอ่ะ
น้ำ สีบอเลย
คุณจะบอกว่าไอ้เป็นคนบ่เต็มแม่นบ่
อย่างหมายถึง แกให้กินข้าวเยอะแล้วกินน้ำเลย
อย่าดังหลาย ไปเลยพี่น้อง สวัสดีค่ะ เห็นแต่มือกับพ่อล่ะ